สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา หกโมงสิบสี่นะ แต่ผมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ มันแต่มันไม่เห็นอะไรเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วังเวียงนะครับ ผมพักที่โรงแรม River View นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเลย ตอนนี้อ่ะตีไปประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ออกลงที่เขานะครับ เราเตรียม จะไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ มีคนใส่ชูชีพนะ ตอนนี้มีบอลลูนขึ้นแล้วนะครับ จะมีเนี่ย จุดเล็กๆนะครับ ตรงนั้นนี่ขึ้นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้ ก็มีสองอัน นี่ผมถ่ายจากที่พักนะครับ เห็นบอลลูนใกล้ๆเลยอะตรงนี้ ขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะ ป่ะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินตลาดเช้ากันนะครับ อ่าตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้านะครับ อ่านี่อันนี้ที่พักนะครับ สวยแม่ วิวสวยมากเลยนะครับ โอ้ยหนาว หนาว หนาวหัว <laughs> ตอนนี้ประมาณสิบสี่องศานะครับ เช้านะครับ ก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะกลางคืน พอดีเมื่อคืนไม่ได้เดินมาโซนนี้เลยครับ เดินไปฝั่งตลาดกลางคืน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ปลาท่องโขมีโดนัทนะครับ มีแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้อะไร อันนี้เหมือนกล้วยทอด ขออนุญาตนะครับ โจ๊กใช่ไหมฮะ โจ๊กหมูหมูใช่ไหมอ๋อมีเส้นด้วยเหรอ อันนี้เรียกอะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวเหรอ ข้าวเปียกนี่แดงๆนี่อะไรครับ เหมือนกุนเชียงวะ กุนเชียงเหรอครับ ฟักทองนะครับ มีมะนาวด้วยโอ้กล้วยหวีใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้คือพริกหวานใช่ไหมครับ นี่เหมือนมะเขือหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ลูกใหญ่มาก แล้วก็มีแตงกวานะแตงกวาก็ลูกใหญ่ นั่นมะละกอหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ เหมือนหมูแดดเดียวนะครับ มีข้าวสารขายด้วย ขออนุญาตครับ อืม ร้อนๆเลย ตะบกนะครับ
น้อยแต่เงินไล่ไปนะ
ไหนขอดูหน่อย
เออเคยกินเคยกิน
เอาไหม
จะแค่อัลมอนด์
เอาก็ได้
เออเออมันมันอร่อยดี
เอาว่ามันจะแกะกว่า
เอาเร็วดิหยิบ
ไม่
กินเฉพาะที่สีขาวๆไม่ต้องกินเปลือก
ต้อง อีกป่ะ ผลไม้เยอะเลย แต่รู้สึกว่าลูกผลเขาจะใหญ่ดีนะ ตรงนี้ก็ยังเป็นเหมือนร้านอาหาร เป็นที่พักหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะครับ
กะโลนี่
บังกะโลอืม โอ้มียาวไปถึงนู่นเลยนะ โอ้สวยด้วยอ่ะ อันนี้ผมเดินกลับมาแล้วนะ เป็นขากลับนะ เดี๋ยวน่าจะแวะทานร้านที่มีปลาท่องโกะครับ
จะซื้อข้าวโพดต้มด้วย ช่วยกันนะ
ขออนุญาตนะครับ อร่อยผมกินแล้วอร่อยหวานหวานคล้ายๆเป็นใบเตยอ่ะแต่มันจะมีเหมือน มะพร้าวหรือถั่วสักอย่างอยู่ข้างใน
เออ เอออันนี้
หมื่นหนึ่งยี่สิบบาท
จะหยิบได้มันถูก
ให้ไปแสนหนึ่งอะ
ขายยังไงจ๊ะ เป็นไม้อ่ะ
ไม้ละหมื่นกีบอันนี้ละสองหมื่น
สองหมื่น
สี่
สี่สิบ
แต่ที่นี่ก็เรียกข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว
เรียกข้าวเหนียวเหมือนกันฮะ
ข้าวเหนียวเหมือนกัน
โอ้ย
คือเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นกีบ
หมื่นกีบ
ไม่เยอะเนี่ย
ยี่สิบบาท นี้เริ่มต้นด้วยปลาตั้งโกนะครับ อันนี้คนละตัวนะ
โจ๊กเหรอ
มากินด้วยกันใช่
เดี๋ยวหั่นให้ชิมไง
หมู
ตัวตัวตัวขอผ่าน
โจ๊กใส่ไข่ เป็นหมูใช่ไหม แต่จะไม่ใช่หมูสับนะเป็นหมูชิ้นนะครับ อันนี้หมูหมูหมูแดดเดียวอร่อย
ขอบคุณค่ะ
น้ำส้มสายชูไม่มีเนาะเขาก็เลยให้เป็นมะนาวมากับถั่วงอกนะกินกับโจ๊กอ่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นิดนึง
คนเลยไปเรื่อยนะปลาท่องโกเนี่ย
ติดเผ็ด อืมอร่อยดีกินกับมะนาวใส่มะนาวหน่อย
จริง
เพราะว่าเรากินธรรมดา